เหมือนเบลล่าตอนเด็กมาก หลังเปิดตัวมาแค่ไม่กี่ฉากแต่พุดตานน้อย ก็ได้รับเสียงชื่นชม จากแฟนๆละครพรหมลิขิตไปอย่างล้นหลามทั้งนี้หลายๆคนถึงกับทึ่งเมื่อลองเทียบรูปกับเบลล่าราณีตอนเด็กๆเหมือนกันอย่างกับแกะ เรียกได้ว่ากระแสตอบรับล้นหลามจริงๆสำหรับละครพรหมลิขิตภาคต่อของละครสุดฮิตสุดโด่งดังอย่างบุพเพสันนิวาสซึ่งภาคนี้ก็ยังได้เบลล่าราณีมารับบทเป็นพุดตานนางเอกคู่กับโป๊ปธนวัฒน์เหมือนเดิม แต่อีกหนึ่งตัวละครที่เรียกเสียงฮือฮาสุดๆแม้ออกมาแค่ไม่กี่ฉากคือน้องนีน่า ณัฐชาที่รับบทเป็นพุดตานตอนเด็ก ซึ่งในเรื่องบอกว่าหน้าตาเหมือนกับเกศสุรางและการะเกดตอนเด็กๆมาก และเมื่อแฟนละครลองนำรูปของน้องนีน่าในเรื่องไปเทียบกับรูปของเบลล่าราณีตอนเด็กแล้วยิ่ง ทึ่งเพราะหน้าตาเหมือนกันมากๆดูผ่านๆยังนึกว่าเป็นคนเดียวกันต่างพากันชื่นชมทีมแคสตัวละครกันเต็มโซเชียล แต่นอกจากที่หน้าตาเหมือนกับเบลล่าแล้วนั้นฝีมือการแสดงของน้องนีน่าเองก็ไม่ธรรมดาเพราะเล่นเป็นสองบทบาทได้แบบขาดมากๆจากพุดตานเด็กน้อยใสร่าเริงกลายมาเป็นร่างพุดตานที่มีวิญญาณของการะเกดมาอยู่แทนการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางและแววตาบอกเลยว่ากลายเป็นคนละคนจริงๆสำหรับน้องนีน่า ณัฐชาพาโดวันเป็นนักแสดงเด็กครึ่งไทยอังกฤษเกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ เก้า ขวบแต่บอกเลยว่าความสามารถไม่ธรรมดาและน้องไม่ได้แสดงเรื่องพรหมลิขิตเป็นเรื่องแรก จริงๆแล้วน้องนีน่า ณัฐชาพาโดวันผ่านผลงานการแสดงมามากมายทั้งละครและภาพยนตร์น้องเข้าวงการมาครั้งแรกจากละครเรื่องซ่อนเงารักในบทบาทขวัญเอ่ยขวัญมาวัยเด็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องมีผลงานถึงสองเรื่องเป็นภาพยนตร์เรื่องภาพวาด โดยรับบทเป็นเรเชลเด็กหญิงตาบอดและละครบ่วงวิมาลารับบทพิมพ์ลูกสาวของกันและอรปริยา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องนีน่ามีผลงานละครสองเรื่องคือรัก ในรอยลวงรับบทเป็นรำรดาและพุดตานวัยเด็กในเรื่องพรหมลิขิตและอีกหนึ่งผลงานน้องนีน่าได้แสดงในภาพยนตร์สยองขวัญที่หลายๆคนรอคอยอย่างธี่หยดรับบทเป็นยี่ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ด้วย